สวัสดีครับ วันนี้จากร้าน Tora Tire shop นะครับ วันนี้มีลูกค้ามาจัดเซ็ตโปรโมชั่น เป็นล้อแท้ Enkei นะครับ เอส ซี ห้า สีขาว ตัวนี้ขายโคตรดีนะ บอกเลย เอส ซี ห้า สีขาวจะเป็นสเปค สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต ยี่สิบแปด นะครับ ก็สีขาวนี่ Enkei เนี่ยที่แพงกว่า Konig เนี่ยจะเป็นเพราะว่ามันมีจุ๊บลมสแตนเลสมาให้นะ รัดคู่กับยาง ตัวนี้เป็นยาง Hankook วี สอง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบห้า อันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง นะครับ สัปดาห์ สี่สิบสาม ก็เป็นยางปลายปี ร้านจัดโปรโมชั่นมาให้นะครับ อันนี้ลูกค้าลูกค้าจริงๆน็อตเดิมเนี่ยจะเป็นสีเงินนะที่ทางร้านแจก แต่ว่าลูกค้าเปลี่ยนครับ เป็นน็อตล้อ Kyo-Ei สีดำเพราะว่ามันเข้ากับ Enkei มากกว่านะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูประมาณนี้เลยครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนจบงานว่าเป็นยังไงเป็นรถ Yaris นะครับ ไปเราไปชมกันครับ สวัสดีครับมาจบงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับล้อ Enkei Tuning SC ห้าสิบห้า สีขาว สเปคเป็น สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต ยี่สิบแปด นะครับสำหรับ Yaris บอกเลยว่าโหสบายสบายมาก Yaris อันนี้คันนี้ลูกค้าใส่เป็น Tein นะครับ บอกเลยว่าสบายสบายมาก สเปคเป็น สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต ยี่สิบแปด สีขาว เป็นเลเซอร์ดำนะครับ แล้วก็ยางจะเป็น Hankook วี สอง หนึ่งเก้าห้า ห้าห้าสิบห้า เป็นยางปี ยี่สิบสอง ที่ทางร้านจัดโปรนะครับ เซตนี้อยู่ที่งบประมาณ สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สองหมื่น กว่าบาทคุณได้ล้อแท้แล้ว คุณได้ยางคุณภาพระดับโลก ผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ ลูกค้าท่านนี้น็อตล้อที่ทางร้านจะแถมเป็นน็อตล้อสีเงินนะครับ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้เขาเปลี่ยนเป็นน็อตล้อ Kyo-Ei สีดำนี่เพิ่มเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับพันกว่าบาท บอกเลยว่าเซตนี้ลงตัวมาก ถ้าคุณอยากขับขี่ดีนะครับ ผมว่าล้อ Enkei ล้อ Konig ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับใครที่อยากขับดีก็ลองทักมาได้เลย เพราะว่าล้อคุณภาพระดับโลก ยางคุณภาพระดับโลกเช่นกัน ทางร้านจัดให้ครับผม Tora Tire shop เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า ก็ถ้าใครอยากได้พวกนี้ก็ติดต่อที่แฟนแฟนเอ่อ เฟซบุ๊ก Tora Tire shop ร้านอยู่ในเมืองทองนะครับ เบอร์โทรเป็น ศูนย์ หก หก เก้า สอง เก้า เก้า นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้ง คิว อาร์ Code ไว้ให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ